Standard. We'll bring the kryptonite. Now tell that little punk bitch to fight. I whip his cape round the lamp post and squeeze it till he hangs and chokes up in the middle of the night. Now you think there's no one round to save ya. Think again, then do yourself a favor. Find a hiding place before I find your face and mess it up with superhuman behavior.
โอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เสียงเหมือนจะหลับแล้ว สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณกำลังรับชมรายการ King Gamer Rock ที วี นะครับ อยู่กับผมนายซันนะครับ วันนี้มาเล่น Infestation Survival Story หรือชื่อหนึ่งนั่นก็คือ warZ นั่นเอง ไม่ใช่ของแท้นะครับ ของเถื่อน ของแท้มีแต่ไม่แคสครับ มาแคสของเถื่อน ฮะ ดีไหม <laughs> ก็วันนี้มาเล่นของเถื่อนของ เอ็ม เอ็ม โอ ใช่ป่ะ เออ นั่นน่ะ ก็เข้ามาฟาร์มนิดนึงไปแล้วแหละ โอเคครับ วันนี้ก็จะมายิงคนเฉยๆนะ ไม่มีอะไรทำ อยากยิงคนอะ มีอะไรป่ะ <laughs> ก็เกมอื่นก็ไม่รู้ยัง ยังไม่รู้จะแคสอะไรต่อนะครับ รอสัญญาณอะไรบางอย่างนะครับ สั่งลุยทุย ไม่ใช่ โอเค เดี๋ยวหาปืนแป๊บ อืม เอานี่ไปแล้วกันนะ สกาฟ้า โง่ ไนวิชั่น โอเค พร้อมลุย ไม่รู้จะหลุดเปล่าเนี่ย warZ มันชอบหลุด เบื่อตรงนี้แหละครับ วันนี้เรามายิงคนกันดีกว่า ไม่รู้ว่ายิงเขาได้หรือเปล่านะ อย่าดราม่านะครับ เรื่องของแท้ของเถื่อนนะฮะ ผมก็มีทั้งสองอันนั่นแหละ เจอของแท้ไม่อยากจะเล่น ไม่รู้เป็นไร ติดเถื่อนมาแล้ว โอ้ย เสียงแหบก็ขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งเวลาตอนนี้เป็นเวลาตีสี่แล้วนะ ตีสี่ครึ่งนะวะ ใช่ปะ ประมาณนั้นนะ นอนไม่หลับ ลุกขึ้นมาแคสแม่งเลย เป็นไงเล่า จัดไป ตอนแรกว่าจะแคสฟาคายสาม ดีไหมนะ นั่นไง เข้าไม้ก็มีเสียงยิงเลย ปวดหัวเลย ตอนนี้มีโปรเทคนะฮะ ยังไม่เป็นไร โดนยิงไม่เป็นไรตอนนี้ นี่ดูวิธียิงคนของผมเดินเดินไปแล้วก็ตาย เคยนะเปล่า <laughs> จะทำให้ดู ดูตัวมันสว่างสว่าง ทำไมท่าเดินมันแปลกๆวะ เดินขึ้นชั้นบนครับจังหวะนี้ จังหวะนี้ดูก่อนยิงกันตรงไหน โอเค ถ้าเดินมันแปลกๆวะ เหมือนมึงกระตุกเลย ทางนี้ โอ้ยิงกันอยู่นู่นครับ ตายห่าไปแล้ว นั่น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 แน่นั่นแน่ นั่นมันยศอะไรวะ หน้ากากแก๊สพิษ ยิงแล้วของไม่ตกนะครับแบบนี้ ไปเราขึ้นบนกันดีกว่า เซิร์ฟมี ยี่สิบกว่าคนใช่ไหม เซิร์ฟ กูจะโดนยิงตายห่าไหมเนี่ย อย่าเพิ่งไอ้สอง ให้พี่ขึ้นสะดวกสะดวกเถอะ เซิร์ฟนี้เล่น snipe ไม่ได้ ให้เล่นปืนกลอย่างเดียว เซ็งเบย ขึ้นสิโลกเร็ว เร็ว ไม่มีบังเกอร์ แน่นอนครับว่าข้างบนนี่ ชัวร์ปราบ ยิงกันบ่อย นะครับ เซิร์ฟนี้มีชุด ด้วยนะ <laughs> ชุดผมชอบมากเลยไอรอนแมน อุ้ยยศดาว ตำรวจ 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 สกิด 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 เตือนสติแป๊บ เมาไม่ควรขับนะคุณตำรวจ <laughs> เอาละ เอาตายห่า ใครยิงวะน่ะ ใครยิงวะ ใครยิงเอ่ย รายงานตัวด่วน แย่งกู ผมมายิงคนนะฮะ ไม่ใช่มา กระสุนหมด เดี๋ยวโดดยิงยิงอยู่ ยังโดดยิงยิงอยู่ นั่นก็โดดยิงยิงนั้นยศอะไร โอ้ นู่นนู่นนู่นไปนู่นละ โอ้ยิงตรงนี้ก็ไม่โดนหรอกครับท่านผู้ชมครับ เอ๊ะ แน่แน่ ยศอะไรวะ อุ้ยโดน โดน อุ้ยโดน โดนยิง ไปแล้ว มันไปแล้ว เดี๋ยวดูทางโน้นก่อน เดี๋ยว ทำไมอาหารกูลดขนาดนี้เนี่ย ถามว่าทำไมผมไม่บู๊ครับ ไม่ครับ ถ้าบูนี่ตายห่าแน่ๆ โอ้โห ปืนมันดีดได้ใจจริงๆสกาสีฟ้าเนี่ย แม่มดมด เอ้ยเอ้ยทุย แม่ลิ้นพัน แม็กหมดไปสองแม็กแล้ว ยังยิงใครเขาไม่ได้ งำงำ อยู่ในกันว่า เฮ้ย โอ้วิ่ง โอ้ มันอยู่ตรงไหนวะ ข้างล่างเราปะ ข้างล่างเราบอกวะ ไม่แน่ใจนะฮะ โอ้โห เกิดการบวกกันเกิดขึ้นนะฮะ จังหวะนี้ โอ้โห ยังมัน กูอยากจะลงไปยิงเหลือเกิน แต่ตายแน่ๆ อย่าหวังเลย พวกนี้นี่โหดมาก ผมยศอะไรแบนดิตเอง ก็ยิงคน ได้พอสมควร ไม่เยอะไม่น้อย มีโปรเทคอยู่ ยิง ยิงไปก็เท่านั้นนะฮะ เฮ้ย นั่นแน่ นั่นแน่ เดี๋ยวนั่นเรา เดี๋ยวนั่นเรานะ เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะ เอ๊ะ แม่ เดี๋ยว เดี๋ยว ชิบ ยิงคนอื่นเขาไม่ มันไม่ดี มันไม่ดี เดี๋ยว เดี๋ยวรอมันโผล่มาก่อน มันจะมีใครขึ้นมาตัดหลบหลังผมไหมเนี่ย มันไปไหนวะ ไม่ไม่ทัน เสียดาย เสียดาย มันไปไหนแล้ว อยู่บนตึกนี้เขาว่าขี้โกง ผมก็ไม่รู้ขี้โกงยังไง เพราะกูยังยิงไม่ได้เลยสักตัว มันยิงกัน แม่ มันยิงกันนะฮะ น่าลงไปบวกมากครับ ดูดู คนมันน้อยด้วยแหละ ต้องตอนเช้าๆ คน อู้ flashlight เปิด flashlight ใส่กูเลยฮะ มึงจะเอาไงฮะ ไฟใช่ไหมฮะ อู้ใครยิงใครยิง อุ้ยใครยิง เอ๊ะ เปิด flashlight เปิด flashlight เออ มึงไม่มี night vision หรือไงฮะ โอ้ มีสองหน้าฮะ สองหน้าเหรอฮะ สองสอง อู้ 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 โดนแล้ว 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 เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ย ตายเลย แม่ ขอโทษท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ที่เล่นไม่ ไม่ได้ดังใจ โอ้ย เอาใหม่ เอาใหม่ คราวนี้เราจะไปคิวบูกันดีกว่า นี่นะของก็ยังอยู่เหมือนเดิม อ้าว ยิงแม็ก เนี่ยแม็กมันหายได้ เป็นเรื่องธรรมดา ดูสิ เซิร์ฟ คนยี่สิบเจ็ดเอง ต้องตอนเช้าๆอะครับ เก้าสิบบวกขึ้น เก้าสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบนั่นแหละ กำลังมันเลย ตอนนี้คนน้อย เวลา ตีสี่ครึ่ง นะ เดี๋ยวเล่นตานี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ <laughs> ก็ไม่มีอะไรทำอ่ะ อยากเข้ามายิงคนเฉยๆ เข้ามาเปลืองกระสุน โอเค เกิดที่ไหน เฮ้ย อ้าว คนละที่นี่มา เฮ้ย ที่เดียวกัน จัดเลย flashlight ครับ เอ้ย ไม่ใช่ โปรเทค ไอ้บ้า พูดผิดอีกแล้ว เป็นไรมากไหมฮะ เดี๋ยว เปลี่ยนกระสุนก่อน อีโปรเทคเว้ย โอ้ย โปรเทคหายเว้ย <laughs> ขออีกทีไม่ได้ มันยิงคน ขอสักคนหนึ่งเถอะนะ นี่ฮะ ก็สกอร์ ตามนี้ นะ นอกรอบมันก็อย่างนี้แหละนะ แม่ พอมา cast มันก็ตื่นเต้นอ่ะ เราก็ต้องทำใจนิดนึง ชีวิตมันเป็นอย่างนี้แหละ ตื่นเต้นจนยิงคนไม่ได้ อย่าหลุดนะเว้ย เล่นกันสามรอบก็คงจะพอนะ <laughs> เล่นกันนุกๆครับ มายิงนุกๆเฉยๆ ไม่อยากมา cast ยาวๆหน่อย ถ้ามีอารมณ์แน่ cast Far Cry สามให้ดูเลย ตอนนี้ขอเกมนี้ก่อนแล้วกันนะ โอเค เฮ้ย มีคนโดดด้วย โดดไปทางนู้นแล้ว เอาแล้ว จังหวะนี้ ยังไงครับ ยังไง ยังไงครับ โปรเทคนี่ส่องสว่างจริง อย่าเพิ่งหมดนะโลก ชึบ แน่ ไม่มีคนยังไม่มีคน แต่อีกไม่นานมันจะมีคน จริงไหม นี่นี่นี่ มันอยู่บนนี้ไม่ใช่เหรอวะ ส่องก่อน ส่อง ส่อง เดี๋ยวแม่งมาตลบหลบตลบหลัง ไม่ได้หรอกครับ พวกเนี้ย เจ้าเล่ห์ เจ้าเล่ห์ เอ่อ ผมก็ยังไม่ค่อยกล้าออกไปเท่าไหร่นะ นี่นี่มันอยู่ข้างบนเนี้ย โอ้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  ใครจะว่าผมกากนี้ผมยอมรับเลยว่าผมกาก skill การยิงคนนี่อ่อน คนมันหายไปไหนหมด ฮะ ฝั่งโน้นนะ ไม่มีเว้ย เดี๋ยวแต่ อันแน่อุ๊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  มึงยิงส้นตีนกูเลยเหรอ โอ้โห สุดยอดไปเลย นะจะบอกให้ เฮ้ย ใครมาแถวนี้วะ เห็นแสงปืนเมื่อกี้ อย่านะเว้ย สกาฟ้านะ มีปืนเทพไปก็เท่านั้นนะครับ ถ้ายังเล่นกากๆอย่างผมอยู่ ชึบ แน่ คนยังไม่มี จะ ใครมันมาเกิดตรงนี้วะ กูที่ปวดหัวเลย อย่าเข้ามา เราเตือนนายแล้ว เสี่ยวข้างหลังนี้จริงๆ มันจะเข้ามาเปล่าวะ อืม ยิงกันมันจริงๆ นั่นไงครับ ตายโดยไม่รู้ตัว นี่แหละคือที่มาของ The Walking Dead เดินเดินตาย เฮ้ย เหนื่อยใจจริง แหมทำไมต้องเสียงสูง อืม โอเค เก็บของไหม จะไปฟาร์ม ของในตัวก็ไม่มีอะไรฮะ มีแค่ปืนแค่เนี้ย สนใจอะไรมาทักมาได้ แลกได้ ขายนะครับ ทุย ไม่ใช่มา ไม่ได้มาขายของนะ นี่ มีดไอ้นี่ผมก็ไม่รู้ว่ามัน ตำนานขนาดไหน ขายได้กี่บาท กูจะขายอยู่นี้เลย โอเค ของก็มีนี่ เท่านี้แหละ นี่ ชุด อาหาร <laughs> อาหารไม่อยากให้ดูเลย โจรโจร นี่นี่ ก็มีแค่เนี้ย ไม่ได้จะมาอวดของนะ ยากจนขนาดเนี้ย โอเคครับ <sighs> ก็ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ รายการ King Gamer ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ ฝากกด Subscribe ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไป ไม่ก็กดไลค์ก็ได้ นะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ต้อง เจอกันใหม่ ดึกแหละ อยากนอนละ เดี๋ยวต้องไปตัดคลิปอีก ตัดป่าวะ ไม่ตัดแล้ว ช่างแม่ง ไป นอนกันดีกว่า สำหรับวันนี้ก็ ราตรีสวัสดิ์ฝันดีครับ เอ้ย หรือกูจะบอก morning ดีวะ เออ morning and ฝันดีครับ <laughs> โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็บายบาย เจอกันคลิปหน้าเกมหน้านะครับ